สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับนะ ค่อยบอกเจ้าแล้ว ข่าวด่วน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ครับ ย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้นะครับ เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่นิยาย ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟัง ฟังกันให้ดีๆนะครับ นะ ตาสว่างได้แล้ว เอฟ ซี ทุกคนนะเตรียมเฮกันได้แล้ว และงาน อี พี เนี้ยอีดำเตรียมตุยนะ อีดำเตรียมตุย อ่ะ ฟังกันให้ดีๆนะครับ สิ่งที่ยายแหลมออกมาพูดเมื่อคืนนี้นะครับทุกท่าน อันนี้ผมการตีว่าสิ่งที่ยายแหลมพูดคือเรื่องจริงในวันที่ลงพื้นที่ ซึ่งข้อมูลที่ยายแหลมพูดนั่นคือเรื่องจริง ชาวบ้านทุกคนไปช่วยมัน ปกป้องมัน และยายแหลมก็ยอมรับเองอยู่ในไลฟ์สดว่า อันนี้ก็ต้องยอมรับนะฮะ อันนี้ต้องต้องยอมรับว่าชาวบ้านช่วยกัน ทำไมชาวบ้านจะไม่ช่วยนะครับ ชาวบ้านช่วยครับ นะ ช่วยกันปกปิดช่วยกันอะไร ช่วยกันแบบว่าเออจากเจ็ดไร่ห้าเจ็ดเจ็ดไร่ก็ให้เหลือไร่ฝ่านะ ชาวบ้านก็ไม่ได้ไปค้านอะไร อันนี้คือเรื่องจริง อันนี้ต้องนำเรียนแม่ๆทุกคนว่าคือนี่คือเรื่องจริงที่สิ่งที่แหลมพูด และมันอีบานออกมาพูดว่าชาวบ้านไม่ช่วยหาเหี่ยวอะไร กูเนี่ยต้องสู้กับชาวบ้าน กูเนี่ยต้องสู้กับหน่วยงาน เอฟ ซี เข้าใจกันอย่างว่าทำไมเรื่องมันถึงช้าล่ะ ทุกคนเข้าใจเรื่องนี้อย่างว่าทำไมแปลงแรกมันถึงช้า เราสู้กับชาวบ้านบางคนที่อยู่ฝั่งอีดำในช่วงนั้น ไม่มีใครมาช่วยขาหมูเลย ไม่มีใครเข้าไม่มีใครเข้ามายุ่งเรื่องนี้เลย เพราะเราเข้าใจว่าชาวบ้านไม่เข้ามาไม่เข้ามาช่วยผมเราเข้าใจ ผมก็ไม่อยากให้เข้ามาช่วย เพราะว่าอย่างน้อยเขาคนในหมู่บ้านเดียวกัน เดี๋ยวเขาจะมองหน้ากันไม่ติดถูกต้องไหม เออ เราเป็นคนนอก อันนี้เรารู้สิ่งที่ยายแหลมพูดเราเข้าใจ เราเป็นคนนอก เพราะเราไม่อยู่ที่นั่น แต่คนที่นั่นเขาต้องเจอหน้ากันทุกวันไปทำไร่ทำสวนเจอหน้ากัน เดี๋ยวมันจะมองหน้ากันที่ อันเนี้ยเราเข้าใจสิ่งที่ยายแหลมพูด แล้วเราก็ไม่อยากให้ชาวบ้านลงมายุ่งเรื่องนี้ เพราะผมร้องแค่คนเดียว ผมไม่ได้ไปร้องชาวบงชาวบ้าน คนที่มันทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนคงจะรู้ว่าเป็นใคร ถูกต้องไหม เออ นะครับ สิ่งที่ยายแหลมพูดเมื่อคืนนี้นะครับ ผมได้เข้าไปฟังอยู่หลายคนก็คงจะได้เห็นกันในคลิปไปแล้วนะครับ ต้องชี้แจงให้กับ เอฟ ซี ว่าไอ้ขาหมูเนี่ยมันสู้กับอะไร หนึ่ง สู้กับเทวดา สู้กับอีดำ สู้กับชาวบ้านที่ปกป้องอีดำ และสิ่งที่อีบานมาพูดว่าชาวบ้านปกป้องผมไม่เชื่อ นะ แต่วันนี้ที่ชาวบ้านเขาเสียใจคือเขาช่วยมึงปกป้องแล้วมึงเอาคนนอกมาร้องเรียนชาวบ้านมันหมายความว่าอย่างไร เพียงแค่มึงไม่พอใจยายทู่ ช่วงนั้นมึงคิดว่ายายทู่เป็นคนส่งข่าวเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้กับหวี นะครับ เออ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อียานพูดเนี่ย โอ้โห ทุเรศผมพูดอย่างนี้เลยทุเรศ ทุเรศตรงไหนรู้ป่ะ อีดำเนรคุณชาวบ้านนะครับ ผมพูดสั้นๆเดี๋ยวได้ใจฝ่าไม่อ้อมค้อมเหมือนยายทู่หรือยายแหล่พูด อีดำนี่เนรคุณกับชาวบ้านนะครับ การที่ลงตรวจสอบครั้งแรกเนี่ยนะชาวบ้านก็ ช่วยกันนะครับ ยายทู่เนี่ยมองตาผมเขียวปัดปัดปัดในช่วงนั้น อีจงอีจอด หลายๆคนมองตาผมเขียวปัดในช่วงเจ้าที่ลงชุดแรกเลยเนี่ยที่กำลังลงไปตรวจหนึ่งไร่ฟ้าเนี่ย ทุกคนก็ช่วยปกปิดหมดไม่พูดไม่อะไร แต่ผมเนี่ยครับเป็นคนที่ปล่อยรู้ที่บอกแล้วว่าอยู่ข้างในอีกแต่ก็ไม่มีการเดินไปเพราะมันรก รู้ไม่ใช่ไม่รู้แต่เราก็ปล่อย ปล่อยดูการทำงาน สุดท้ายก็ต้องมาร้องเรียนวินัยเห็นไหมครับก็ร้องเรียนวินัยนี่ไง นะครับ ทุกท่านเข้าใจยังว่าทำไมแปลงแรกมันช้าเพราะมีชาวบ้านเขาช่วยกัน ช่วยจริงๆนะอันนี้ต้องต้องบอกว่าสิ่งที่แหลมพูดเขาช่วยกันนะครับ อืม แต่แปลงสองเนี่ยไม่มีใครเขากล้าช่วยแล้ว เขาช่วยแล้วอียานมาพูดอย่างนี้ใครจะไปช่วยล่ะและชาวบ้านเขาก็ไม่ยุ่งแล้วมึงพาคนอื่นมาร้องเรียนเขาทำให้ตาบุญอะไรเนี่ยเดือดร้อนและหลายๆคนเดือดร้อนเนี่ยคิดว่ากูไม่รู้นะ เออเบอร์ตาบุญกูก็มี นะครับเพราะฉะนั้น มึงเตรียมตัวเหอะ กูบอกแล้วอีดำจะอีบานจะพาให้อีดำพัง นะครับผมบอกไว้เลย แล้วตอนนี้ชาวบ้านเขาไม่ยุ่งแล้วต่างคนต่างอยู่เขาไม่ยุ่งแล้วครับชาวบ้านเขาก็ไม่อยากจะมีเรื่องมีราวอะไรใคร ใครทำอะไรไว้ก็รับกรรมตามนั้น ถูกต้องไหมครับชาวบ้านเขาอยู่แบบม่อแม่ของเขา แล้วผมก็ไม่เคยคิดที่ทำร้ายชาวบ้านเหมือนที่อีดำมันทำ คนนอกทำร้ายชาวบ้าน ไม่เจ็บใจเท่าคนในทำร้ายชาวบ้านด้วยกันเองเจ็บใจมากฝ่าถูกต้องไหมครับ ผมพูดถูกไหมครับ คนนอกทำร้ายชาวบ้านก็คืออีดำ ไม่เจ็บใจเท่ากับอีดำเอาคนนอกมาทำร้ายคนในหมู่บ้านนะครับ ไม่เจ็บใจเท่ากับคนในหมู่บ้านทำร้ายตัวเองทำร้ายชาวบ้านด้วยกันเองผมพูดถูกไหมครับยายแหลม อืมเพราะฉะนั้น ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น อยากให้ทุกคนดูว่าอะไรเป็นไงถ้าคนติดตามเรื่องนี้มานะจะรู้จะเข้าใจ แต่ถ้าคนไม่ติดตามมาก็จะไม่เข้าใจคนก็จะไม่รู้ ถูกต้องไหมครับ ผมพูดถูกไหมครับ อืมและคนอย่างผมไม่เคยทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน ผมร้องเรียนให้อีดำชาวบ้านไม่เกี่ยว เห็นไหมครับ เออ เพราะฉะนั้นคนที่ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เอฟ ซี ทุกคนรู้ดี อีกคนที่ชักศึกชาวบ้านทุกคนรู้ดี นะชาวบ้านบางคนคุยกับผมว่าแม่งเนี่ย แม่งโดนน้อยไปด้วยซ้ำ น่าจะให้โดนเยอะกว่านี้ อันนี้ขอพูดนะ นี่ขอพูดนะ น่าจะให้โดนเยอะกว่านี้ อืม นะครับฝากไว้ให้คิดด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ยายแหลมพูดมันพูดออกมาเขาพูดออกมาจากใจคนชาวชาวบ้านเนี่ยเขาคนซื่อๆเขาไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมคำพูดคนหรอกเขาก็พูดเขาเขาเอาเหตุการณ์ความเป็นจริงมาพูดเขาไม่ได้มามโนมาแต่งหรอกครับ อย่างยายแหลมเนี่ยผมผมฟังดูเมื่อคืนเนี่ยผมผมดูแล้วว่ายายแหลมเนี่ยแกพูดออกมาด้วยความรู้สึกแล้วก็ความจริงที่แกพูดอะแล้วสิ่งที่แกพูดผมก็ยืนยันได้ว่าเป็นความจริงอันนี้ผมไม่ได้การตีให้ยายแหลมนะแต่สิ่งที่ยายแหลมพูดผมก็อยู่ในเหตุการณ์เพราะสิ่งที่แหลมพูดมันก็คือเรื่องจริง ชาวบ้านแม่งต่อต้านไอ้ขาหมูที่ผ่าตรงนั้นอะถามยายแหลมดูยายแหลมคนนึงปกป้องมันที่ผ่าอันนี้อันนี้ผมไม่ได้การันตีให้กับมันนะ ผมไม่ได้การันตีให้กับแม่แหลมนะ ผมไม่ได้การันตีให้กับอีดำนะ แต่วันนี้สิ่งที่แม่แหลมพูดเนี่ยมันคือเรื่องจริง นะครับ แต่วันนี้สิ่งที่ชาวบ้านกลับได้รับสิครับเห็นไหมครับ ตาบุญทุงตาบุญทานเป็นไงครับ ฮะ ผมก็ยังผมก็เคยคุยกับตาบุญทันอยู่นะ ทุกท่าน อืม เพราะฉะนั้นทุกท่านครับฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันนี้